เดินอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงที่สุด สำหรับใครนะคะที่เดินออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว หรือเริ่มรู้สึกเบื่อๆที่จะเดินแล้วนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เพราะว่าคลิปนี้นะคะจะพาทุกท่านมาออกกำลังกายด้วยการเดินในรูปแบบที่ได้ทั้งความสนุกและก็สุขภาพดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ท่าแรกเดินต่อเท้า ใครที่ทำท่านี้ได้ การเดินบนฟุตบาทแคบๆ หรือทางเดินแคบๆ ก็จะไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ
คนที่จะเดินต่อเท้าได้ต้องยืนต่อเท้าให้ได้ก่อนค่ะ ถ้าใครที่ยังยืนไม่ได้มาฝึกไปพร้อมๆกันค่ะ วิธีการนะคะให้เรายืนทรงตัวทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ เลือกขาข้างที่เราจะฝึกนะคะไว้ทางด้านหลัง ขาอีกข้างหนึ่งนั้นก้าวมาทางด้านหน้า ให้ปลายเท้าของขาที่อยู่ด้านหลังกับส้นเท้าของขาอยู่ที่หน้าชิดติดกันค่ะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายากนะคะ สามารถจะหาที่จับก่อนได้นะคะ หาที่จับที่พิง หลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆลดแรงช่วยจากที่มือให้น้อยลงนะคะ แล้วก็พยายามทรงตัวอยู่ให้ได้ ฝึกไปเลยค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆมาฝึกเริ่มเดินค่ะ โดยในขณะที่เราจะเริ่มเดิน เราก็หาที่จับ แล้วก็ค่อยๆเดินทีละก้าว ทีละก้าวไปค่ะ
ลองเอาไปฝึกกันดูนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบท่านี้ ลองดูท่าถัดไปค่ะ ท่าที่สอง เดินเขย่งเท้า ใครที่ทำท่านี้ได้แสดงว่าขาแข็งแรงและการทรงตัวดี เพราะท่านี้จะใช้กล้ามเนื้อน่องเยอะมาก และใช้ทักษะการทรงตัวบนปลายเท้า เหมือนเดินบนส้นสูงเลยค่ะ
ถ้าเดินเขย่งเท้าสามารถเริ่มฝึกจากการยืนเขย่งเท้าก่อนก็ได้ค่ะ โดยถ้าใครการทรงตัวไม่ดีหาที่จับฝึกก่อนนะคะ โดยให้เราหาที่จับนะคะ แล้วก็เขย่งเท้าขึ้น แล้วก็ลงนะคะ พอเราทำคล่องแล้วเนี่ยให้เรานะคะ ค่อยๆลดการใช้มือช่วยให้ได้น้อยที่สุดนะคะ เช่นเดียวกันเลยกับท่าเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆไปฝึกเดินแบบที่มีที่จับก่อน แล้วก็ค่อยๆฝึกแบบไม่มีที่จับในภายหลังค่ะ
ใครทำได้พิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ท่าที่สาม เดินบนส้นเท้า ใครที่ทำท่านี้ได้โอกาสที่จะเดินสะดุดเท้าตัวเองจะน้อยมากๆ เพราะท่านี้จะใช้กล้ามเนื้อหน้าแข้งกระดกข้อเท้า และทักษะการทรงตัวด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปเดินด้วยส้นเท้าก็สามารถที่จะฝึกยืนบนส้นเท้าก่อนได้นะคะ โดยให้เรานะคะ กระดกข้อเท้าให้สูงที่สุดแบบนี้นะคะ หาที่จับด้วยก่อนถ้าสำหรับการทรงตัวไม่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราเก่งแล้วเราก็ไม่ต้องจับแล้วก็ฝึกทำแบบนี้ค่ะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ขยับไปขยับมา ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปฝึกเดิน
เหมือนจะง่ายนะ แต่ลองไปเดินดูกันก่อนนะคะ ท่าที่สี่ เดินยกงอสะโพกสูงสูง ใครที่ทำท่านี้ได้ เวลาเดินจะก้าวข้ามสิ่งกีดขวางก็จะไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไป เพราะเราจะสามารถยกขาก้าวข้ามไปได้ค่ะ เริ่มฝึกจากการยืนย่ำเท้ายกขาสูงๆก่อนก็ได้นะคะ ท่านี้จะใช้กล้ามเนื้องอสะโพกและทักษะการยืนทรงตัวขาเดียว ชอบท่านี้กันไหมคะ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ท่าที่ห้า เดินซิกแซก ใครที่ทำท่านี้ได้จะไม่มีปัญหาเวลาที่จะเดินเปลี่ยนทิศทาง เพราะการเดินซิกแซกนั้นจะต้องเดินไปทางซ้ายและทางขวาสลับกันไปเรื่อยๆ และการเดินแบบนี้จะช่วยให้เดินหลบสิ่งกีดขวางได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ท่าที่หก ลุกเดินจากเก้าอี้และเดินวนกลับมานั่งที่เดิม ใครที่ทำท่านี้ได้จะไม่มีปัญหาเรื่องการลุกเดินในชีวิตประจำวันเลยค่ะ และท่านี้นะยังเป็นท่าหนึ่งในการทดสอบที่ใช้กันบ่อยในสูงวัย ว่าแต่ละคนนั้นมีความแข็งแรงของขาและความคล่องแคล่วมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ ท่าที่เจ็ด เดินขึ้นลงบันได ใครที่ทำท่านี้ได้แสดงว่าขานี่แข็งแรงสุดๆไปเลย และถ้าไม่มีปวดด้วยนะ แสดงว่าข้อต่อต่างๆยังสุขภาพดีมาก แต่ถ้าใครมีปวดก็ทักหลังไมค์มาคุยกับสื่อก่อนได้นะคะ ใครที่อยากจะฝึกท่านี้แต่อยากจะให้มันง่ายขึ้นมาดูวิธีกันค่ะ
ฝึกเดินขึ้นลงบันไดถ้าเอาให้ง่ายที่สุดเลยนะคะ ให้หาขั้นเตี้ยๆนะคะ แล้วก็หาราวจับใกล้ๆนะคะ โดยให้เรานะคะฝึกก้าวขาขึ้น นะคะ แล้วก็ลงสลับกันแบบนี้ก่อนนะคะ หรือใครที่ไม่มีแรงเลยจริงๆนะคะ จะฝึกเน้นอยู่ข้างเดียวก็ได้เหมือนกัน ให้เราก้าวขาขึ้นขวา ปุ๊บ แล้วก็ลงแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะฝึกเน้นในช่วงการเดินขึ้นบันไดนะคะ แต่ถ้าสำหรับลงบันไดนะคะ ให้เรานะคะ ก็เอาฝึกข้างที่เราอยากจะเน้นนะคะ อยู่ข้างบน แล้วเราก็ทำขึ้นลงแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ ฝึกเน้นทีละขั้นก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่อยเอามารวมกันขึ้นลงให้คล่องๆแคล่วๆค่ะ
ทำและชอบท่าไหนกันบ้างครับ
พิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ
หรือใครติดปัญหาอะไรทักมาปรึกษาบ้านสูงวัยก่อนได้เลยนะคะ ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้านสูงวัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ